ทั้เยอทุกมันตาเออมาังไวเออน่ไประคานด้อนด้อโดยเดเนบได้เงนได้มองหาทองบ่ได้เก่าเลยเอ้าวบได้เท่าเชียสีเลยอาหางนีเป็นเลย หายฉันแลยคได้ความปากความหวมันพอเด้อเอาได้ความมุ่งมั่นบ้านชนะคือย่งพอเอาได้แห้งได้เงี้แล้วความยังพอเอาความว่างวานี่แล้ว มาเห็ดเกห็ดหน้ามีแล้วมาเห็ดไ่่วงนามาเห็ดนาห่งใ่วงใหญ่เ้อเอามันมายอะมากว้างมากว้างเลยมาดีดมีแห้งมาหั่นมานี้ล้ชาใส้ชาเ้อชามีชาหั่นเลเอาผักเยอะเลยผัก่ผากละัรายตัวกบเือ

ก็นานก็บอมาก็มาบ่ได้มาบ่เอออรมาจเลือนไม่ทอนันะม่เควิงมาไปดูได้ดมาังมาหางมามีมาขวางมาขวาง แมนบพาตัวนี้เนาะแมนแหล่ตัวนะตัวอย่ะตัวนั่นแหละนะ่านนียเอ้ยแมนแหละบอกบอได้เลย้เยเขา ของหาพ่อห้ได้มาใส่เ้อมาหมันมาเมาสั่งมาคูนอะโอ้เแม่ยเฉพาอมันี่ง่มดูมือนันเธอเนี่ยพูลูกโทรมาทิลล่ดังดดเดี่นวจะไม่ต้องก้องมันเยอะอ่ะอุปกรณเลยส้างไปหยาบปรยกอบปอบอยู่ได้ไ่ ดอกแข้งดอกนฮมาญ่าดออ้อนย่ำพันได้ดอกตอกผูกๆไมใจกเฟื่อสิสบายการต่อหน้าบันจุดยางขั้นการหดการสาหให้สะดวกไป่สบายการใา่ใช้ใช้ก่อนไปกข้ามาห่อของแลเหือเงินท่องไฮไลท์ใส่เห่หาขอให้คุณที่สามมา่ในคุปันทาสาคุปคอมเสื่อนเข่งกรสาห้่ายทุกไมุฮานกระทรนองกรห ทำไรเขาน้ำความสะอาดความเบาชัดครับกค่าได้ถือแล้วได้แล้วไป พวนี้ใครพวกนีครอบครัวมียบ่มา